สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆเฮียตี๋ Adventure Channel ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับเฮียตี๋ในวันอังคารที่แสนสดใสบรรยากาศปลอดโปร่งนะครับ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็สืบเนื่องจากการประกาศนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์นะครับ หลังจากที่ประเทศจีนประกาศนโยบายตอบโต้กับทรัมป์ครั้งใหญ่นะครับ โดยจะเก็บภาษีสินค้าจากอเมริกาในอัตราที่เท่ากันกับที่อเมริกาเก็บกับประเทศจีนนะครับ รวมถึงการลดการส่งออกแร่ rare earth อย่างที่เราได้พูดคุยกันไปแล้วในคลิปที่แล้วนะครับ วันนี้ก็มีข่าวสารต่อเนื่องนะครับว่าทางด้านของทรัมป์นั้นก็เกิดความไม่พอใจอย่างหนักนะครับ มีการที่ออกมาประกาศนะครับ ว่าจะเก็บภาษีประเทศจีนเพิ่มขึ้นนะครับ เป็นร้อยละร้อยเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เกิดปัญหานะครับนี่ครับ ประธานาธิบดีสหรัฐขู่จีนอีกนะครับ ว่าจะเก็บภาษีเพิ่มอีกร้อยละห้าสิบนะครับ เพื่อที่จะกดดันจีนให้ตัดสินใจภายในวันที่เก้านี้ โอ้โห เป็นเรื่องใหญ่ทีเดียวนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับเฮียตีก็บอกว่าสิ่งที่ทรัมป์กำลังทำนี่ก็คือเป็นการล้อเล่นกับไฟเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าการที่จะไปล้อเล่นกับคนระดับสีเจิ้นผิงนั้นไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับ การที่จะแสดงภาพว่าอเมริกาเอาจีนอยู่นั้น โดยการที่จะมีการไปกันโชคเอาภาษีเขาเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากร้อยละสามสิบสี่ เป็นร้อยละหนึ่งร้อยสี่ เนี่ย จีนน่าจะไม่อยู่เฉยแน่นอนละครับ จะเช่นเดียวกับทางด้านจอทางด้านซ้ายมือนะครับ พี่น้องทุกคนก็จะเห็นว่าทางด้าน อี ยู ก็เสนอเก็บภาษีสหรัฐร้อยละยี่สิบห้า เช่นเดียวกันนะครับ ก็เรียกว่าใส่กันเต็มแม็กทั้งโลกแหละครับ ว่าใครจะยังไง แต่สำหรับประเทศไทยเราก็ยังเงียบอยู่นะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้เฮียตีเองก็จะมาพูดถึงเรื่องเกมเพื่อเป็นการผ่อนคลายบรรยากาศสงครามการค้าครั้งใหญ่ระหว่างสหรัฐกับทุกๆประเทศทั่วโลก ต้องใช้คำว่าทุกประเทศทั่วโลก โดยเฉพาะไทยเราก็โดนหนักนะครับ ประมาณ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ล่าสุดก็ต้องรอดูว่าคณะกรรมการที่จะไปเจรจากับทางทรัมป์นั้น จะต่อรองออกมาแล้ว สถานการณ์ของประเทศไทยจะดีขึ้นหรือไม่อย่างไรอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องเกม GRADIUS กันดีกว่า เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาก็เริ่มมีคนพูดถึงเรื่องประวัติเกม GRADIUS กันมากมายนะครับ มีการทำคลิปออกมาหลายช่องต่อหลายช่องเลยทีเดียวสำหรับ GRADIUS นะครับ แล้วก็เกมในตระกูลที่น่าสนใจของอ่าโคนามินะครับ ก็พูดกันตรงไปตรงมาก็คือแฟนๆก็แสดงว่า แฟนๆเกม Gradius นี่ยังเยอะกันอยู่ทั่วโลกอ่าพูดง่ายๆก็คือยัง ยังเรียกว่าอ่าเป็นซีรีส์ที่เรียกว่าไม่ใช่มีแต่เฮียตีคนเดียวที่อยากเล่นภาคต่อนะก็ยังมีแฟนๆอีกมากมายเลยทีเดียวที่ติดตามเกม Gradius นะครับซึ่งถ้าเราพิมพ์คำศัพท์คำว่า Gradius ลงไปใน YouTube ตอนนี้นะครับจะเห็นว่าโอ้โหมีการเปิดตัวทั้งคลิปทั้ง ภาพเก่าภาคใหม่ภาคเก่าขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะครับตอนนี้ก็เริ่มมีการมาจัดทำคลิปในลักษณะเหมือนเฮียตีก็คือรำลึกความหวังความหลังว่า Gradius มีมากี่ภาคแล้วเนาะแล้วก็เล่น เป็นมายังไงรวมถึงมีการเอาภาพรีเมครวมถึงภาพ เวอร์ชั่นใหม่ๆเข้ามาพูดถึงด้วยนะครับแต่สำหรับวันนี้เฮียตีก็จะขอ พูดถึงซีรีส์เกม Gradius โดยที่เราก็ได้คัดเลือกคลิปจาก เพื่อนสมาชิกนะครับที่เขาน่าจะอนุญาตเราแหละนะครับให้เรานำมาเผยแพร่ได้ซึ่งเป็น ชาวญี่ปุ่นซึ่งเป็นแฟน เกมซีรีส์ Gradius นี่นะมานานเหมือนเฮียตีเลยนะครับก็เขาจะได้ทำคลิปบรรยาย เล่าตั้งแต่ประวัติศาสตร์ Gradius ภาคแรกเลยนะจนไปทั้งถึงภาคสุดท้ายที่มีในแพลตฟอร์มต่างๆซึ่งในเวลาที่มีการเปิดคลิปนั้นเฮียตีจะ ขออนุญาตใช้เสียงตัวเองบรรยายนะครับสำหรับใครที่อยากฟังเสียงของต้นฉบับนั้นก็ไป
じゅうななさく品を順番に紹介。
ฟัง ภาษาญี่ปุ่นได้นะครับที่เว็บไซต์ของเพื่อนสมาชิกเดี๋ยวเราจะให้ลิงก์ข้างล่างนะครับอันนี้ก็เป็นในเรื่องของการลำดับตระกูลเกมต่างๆของ เพื่อนสมาชิกชาวญี่ปุ่นนะครับซึ่งเขาได้เรียบเรียงมาไว้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ทีเดียวทุกแพลตฟอร์มเลยแล้วก็แพลตฟอร์มบางแพลตฟอร์มที่เฮียตีไม่เคยเล่นเลยอย่างเช่นเกมบอยนี่เขาก็รวบรวมเข้ามาไว้ในตรงนี้ด้วยนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นแฟนที่เรียกว่าโอ้โหเหนียวแน่นกว่าเราเลยนะครับมาเริ่มต้นกับประวัติศาสตร์ Gradius หนึ่งนะครับซึ่งเริ่มพัฒนาลงระบบ Arcade System ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า นะครับหน้าตาของภาค Arcade ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ ตัว Arcade เนี่ยจะใช้บอร์ดระดับ สิบหก บิตนะครับแล้วในช่วงนั้นก็ถือว่ากราฟิกระดับ สิบหก บิตที่เราเห็นในหน้าจอนี่ก็ถือว่าเลิศสแมนแตนมากๆแล้วในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ต่อมานะครับทางโคนามิก็ได้เป็นร่วมเซ็นสัญญาเป็น Third Party กับ ค่ายผู้ผลิตเครื่องคอนโซลเกมอยู่ สาม ค่ายนะครับก็จะประกอบด้วยเครื่อง เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะครับแล้วก็เครื่อง Family จาก Nintendo นะครับ แล้วก็อีกเครื่องหนึ่งก็คือ PC Engine จาก เอ็น อี ซี นะครับในยุคนั้นนะครับก็เลยเป็นที่มาของการ port เอาเกม Gradius หนึ่งในภาพนี้นะครับไปลงในแพลตฟอร์มทั้งสามที่เฮียตีกล่าวมาแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพจาก arcade ก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปชมภาพจาก เครื่องอื่นๆนะครับก็เขาให้ดูตัว arcade ก่อนซึ่งตัว arcade นี้จะเป็น ภาพที่เขาบันทึกมาจาก อ่า เขาเรียกว่าชุด ไฟล์ original ที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ ที่เขามีสะสมเอาไว้นะครับ แล้วก็สำหรับภาค arcade นี้นะครับ ก็ จะเป็นภาคที่เรียกว่า จุดประกายให้กับ Gradius รุ่นหลังๆ ในหลายๆฉากและก็หลายๆลูกเล่นเลยทีเดียวนะครับสำหรับ Gradius หนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นการ ทะลุช่องเขามาแล้วรับโบนัสนะครับ แล้วก็นี่คือโปสเตอร์นะครับ ต่อมาก็มีการนำไปพัฒนาลงในระบบ Family Famicom Nintendo นะครับ ก็คือหน้าจอก็จะเปลี่ยนจาก arcade มาเป็นกราฟิกระดับ แปด บิตนะครับ ซึ่ง ถึงแม้ว่าตัว ภาพกราฟิกจะ drop ลงมาบ้างนะครับ เนื่องจากว่าตัวเครื่อง arcade นั้นเป็นบอร์ดระดับ สิบหก บิตนะครับ พอ port ลงมาลง Family ที่ แปด บิตนะครับ สีสันต่างๆก็แสดงได้ไม่เต็มที่ก็จะเป็นจะต้องลดหรือเกลี่ยโทนสีใหม่ ให้ภาพกราฟิกนั้นออกมาดูเรียกว่าพอใช้ได้ตลอดจนฟอนต์ตัวหนังสือต่างๆนะครับ ซึ่งหลายๆคนที่เห็นฟอนต์คะแนนฟอนต์ power meter นะครับ ก็คงจะจดจำได้ว่าอันนี้เป็นฟอนต์ประจำของเครื่อง Nintendo Super Famicom เอ้ย Nintendo Family Famicom นะครับ เครื่องแดงนะครับนะครับ แล้วก็กราฟิกในระดับ แปด บิตก็ให้อรรถรสเราได้ประมาณนี้แหละนะได้แสดงสีประมาณ ห้าสิบสอง สีนะครับ ในในหน้าจอพร้อมๆกัน ซึ่งก็ถือว่า อ่ะมันเป็นอะไรที่เรียกว่า ก็ถือว่าหรูในยุคนั้นแหละสำหรับคนที่มีเครื่องหรือเครื่องแดงเล่นตอนนั้นก็ราคาเครื่องประมาณ สี่ห้าพัน เลยทีเดียวนะครับเฮียตีก็ไม่มีเครื่องเล่นกับเขาหรอก ส่วนใหญ่ก็ไปไปหยอดเหรียญเล่นตามร้านนะนะพูดตรงไปตรงมาเนาะ อ่ะหลังจากนั้นนะครับก็มีการต่อยอดโดยการอ่า เรียกว่า ปรับปรุงระบบเสียงระบบอะไรต่างๆให้เข้ากับ Famicom นะครับแล้วก็ทำสูตร สามสิบ ตัวให้มันง่ายขึ้นนะครับก็คือกดสูตรโคนามินั่นแหละ ขึ้นขึ้นลงลงซ้ายขวาซ้ายขวา B A Select Start แล้วก็นี่คือระบบ เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะครับซึ่งเป็นระบบดิสนะครับแผ่นดิส แบบ ห้าจุดสองห้า นิ้วนะครับก็คือแผ่นดิสคอมพิวเตอร์โบราณนั่นแหละนะครับกราฟิกของ เอ็ม เอส เอ็กซ์ ก็จะแย่กว่า Famicom ไปอีกระดับหนึ่งเพราะว่าอันนี้จะเป็นเครื่องอ่าแปดบิตในยุค ซี พี ยู คิดว่าน่าจะประมาณ อ่าน่าจะเป็น ซี พี ยู จาก ไม่แน่ใจว่าจะเป็น Zilog หรือ Motorola นะครับน่าจะเป็น Motorola หกห้าศูนย์สอง มากกว่าความเร็วก็ไม่สูงมากนะประมาณ สามจุดห้า กิกะอ่า สามจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ ไม่ใช่กิกะเฮิรตซ์เมกะเฮิรตซ์นะครับก็ภาพก็จะกระตุกกระตุกกว่า Famicom หน่อยนะครับเพราะว่าฮาร์ดแวร์อะไรต่างๆนี่ก็กำลังจะล้าสมัยกว่า Famicom พอสมควรนะครับสำหรับแพลตฟอร์ม เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะครับก็พูดง่ายๆก็คือเหมือน คอมพิวเตอร์สมัยโบราณดึกดำบรรพ์นั่นแหละนะครับการ์ดจอก็ ทำออกมาเพื่อแสดงผล ภาพเท่านั้นนะครับ ไม่ได้มาแสดงผลเกม เพราะฉะนั้นเวลามาเล่นเกมมันก็จะกระตุกกระตุกเวลาฉากเลื่อนไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็มา พัฒนาเอา เรื่อยๆนะครับพูดง่ายๆมี patch มาเรื่อยๆก็ดีขึ้นเรื่อยๆสำหรับ ภาค เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะครับ แต่ว่าก็เป็นภาค ที่เรียกว่าหาเล่นได้ยากในปัจจุบันเนื่องจากเครื่อง เอ็ม เอส เอ็กซ์ นั้นก็หายสาบสูญไปจากตลาดแล้ว แล้วก็ไม่ได้รับความนิยม มาอีกเลยนะครับ ตั้งแต่ยุค หลังจาก Famicom ดังขึ้นมานี่ก็คือ เอ็ม เอส เอ็กซ์ นี่ก็ถือว่าตายไปเลยครับนะครับ แล้วก็กราฟิกต่างๆก็ ตัว Famicom ก็ได้จะกินกินยาวมาหลายปีเลยนะครับ อ้าว มีโฆษณามาคั่นซะแล้วบักดิ เออ ขออภัยครับ แหมกำลังบรรยายสนุกสนุกเลยมี Ragnarok Ragnarok มาข้าม อ่าอันนี้จะเป็น พี ซี Engine นะครับ ที่อาติพูดถึงก็คือ จะเป็นภาคที่เรียกว่าดีที่สุดในยุคนั้น เพราะว่า พี ซี Engine เนี่ยนะครับ มีการเรียกว่าเติมแต่งความสามารถพิเศษให้กับภาค arcade เข้าไปอีกนะครับ แล้วก็มีความเหมือนมากๆ ถ้าเราเทียบกราฟิกดูก็พบว่าภาค พี ซี Engine เนี่ยจะเป็นภาคที่เรียกว่ามีความเหมือนตู้เกม arcade มากที่สุดคือกราฟิกจะเทียบเท่า สิบหก บิตเลยว่างั้นเถอะสำหรับ พี ซี Engine นะครับ โดยใช้แผ่น H เมื่อก่อนเขาเรียกว่า เอช อี card นะ แต่บางคนก็เรียก Who card อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ มันก็แล้วแต่ที่จะเรียกนะ สมัยก่อนก็มีเพื่อนคนหนึ่งที่เขาสะสมก็คือคุณโอ้นะ อยู่แถวปัฐวิกรณ์เนี่ยเขาจะสะสมเครื่อง พี ซี Engine เอาไว้ก็ยังมี Gradius หนึ่งให้เราเล่นอยู่บ้างนะครับ เป็น อ่า H เอช อี card นะ อ่า น่าจะเป็นชื่อ เอช อี card มากกว่านะเฮียตีว่านะ โอ้สมัยก่อนก็ติดก็งอมแงมครับ เพราะว่าถือว่าเป็นเป็นเครื่องที่ทำออกมากราฟิกได้เหมือนกับเกมตู้มาก ซึ่งโอ้โห เมื่อก่อนตู้เกมตู้หนึ่งนี่ราคา เด็กๆเนี่ยเอื้อมไม่ถึงแน่นอนนะครับ เพราะราคาตู้หนึ่งเนี่ยประมาณ สองถึงสามหมื่น บาทนะ อ่า ส่วนเครื่องเกมคอนโซลก็อยู่หลักพัน แล้วก็ตลับเกมก็อยู่ประมาณพันกว่าบาท อ่า แล้วแต่ช่วงนะที่เราเอาไปแลกตลับเกมกัน แล้วก็นี่คือฉากพิเศษนะครับของ Gradius หนึ่งที่เวอร์ชัน พี ซี Engine เพิ่มขึ้นมานะครับ จะเป็นฉากที่มีเฉพาะในเวอร์ชัน พี ซี Engine เท่านั้นนะครับเฮียตีก็นำให้ทุกคนดูเป็นประวัติศาสตร์นะครับ อันนี้ต้องอาศัยคลิปของเพื่อน จากเมืองนอกเขาเลยแหละ อ่า ต่อมา เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะครับ ก็ยังมีความพยายามในการปรับปรุงกราฟิกมาเป็น Gradius สอง ซึ่ง Gradius สอง ตัวนี้มันไม่ใช่ Gradius สอง ในเกมตู้นะครับ เป็น Gradius สอง ที่เป็นการเรียกว่าปรับปรุงความเร็วในการทำงานของกราฟิกของเครื่อง เอ็ม เอส เอ็กซ์ ครั้งใหญ่เลย เพื่อที่จะแก้ตัวพูดง่ายๆคือจะท้าสู้กับแพลตฟอร์มอื่น ขอแก้ตัวอีกสักครั้งเถอะนะครับ ถึงแม้ว่า ทางด้านฮาร์ดแวร์อะไรต่างๆ จะไม่เอื้ออำนวยต่างๆนะครับ แล้วก็ในภาค Gradius สอง ตัวนี้นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เฮียตีจะเรียกว่า Gradius Safari นะ สมัยก่อนไม่รู้ใครใครเรียกชื่อนี้หรือเปล่า Gradius Safari คือมันมันเหมือนเข้าไปในป่าอะไรประมาณนี้เข้าไปในป่านะ มีรูปปั้นเทวรูปอะไรต่างๆ แล้วก็ยิงไปยิงมากับเรา ซึ่งไม่เหมือนภาคอื่นๆนะ อ่า แล้วก็ตัว หัวหน้าฉากอะไรต่างๆ มันก็จะแตกต่างกับทางด้านของตัวภาค arcade ที่เป็น Gradius สองอยู่ ไปมากเลยทีเดียว แล้วก็มีบางตัวก็ ปรากฏตัวในภาคนี้แล้วก็ค่อยไปปรากฏตัวอีกทีก็โดนภาคสี่ภาคห้าเลยก็มีเหมือนกันอย่างตัวหัวหน้าเมื่อกี้นี้นะครับ แล้วก็ฉากพืชฉากอะไรเนี่ยครับที่ไปไปอยู่ใน Gradius สามนะครับ ก็มีต้นกำเนิดมาจากภาคนี้แหละครับ ที่เรียกว่าภาค Gradius Safari นี่แหละ แต่ว่า Gradius Safari นี่ก็ คนที่จะเล่นได้ต้องมีเครื่อง เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งเราไม่มีอยู่แล้วก็ได้แค่ดูภาพจากหนังสือเมกาเท่านั้นแหละสมัยก่อนเนาะต่อมาก็ Gradius Safari นี่ก็ เรียกว่าเป็นภาคที่เรียกว่าไม่มีการทำลงในเครื่อง Famicom นะครับ แต่ว่าเอาเอาเอาบางฉากไป ต่อยอดในเกมที่ชื่อว่า Life Force นะครับ แล้วก็นี่ก็คือเวอร์ชัน พี เอส พี นะครับ ที่ที่มีการนำไปรีเมคอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับเกมนี้ก็ทำให้ทำงานได้รวดเร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวเครื่อง พี เอส พี เป็นเครื่อง สามสิบสอง บิตเนาะมันก็ทำงานได้เร็วกว่าต้นฉบับที่เป็น แปด บิตเยอะอยู่แล้วแหละนะครับ อย่างที่เห็นนี่แหละ เวลาเล่นเกมอะไรต่างๆ ก็จะลื่นไหลกว่ากันเยอะเลยทีเดียวสำหรับเครื่อง พี เอส พี หรือ PlayStation Portable นะครับ เอาละทีนี้ก็ให้ทุกคนดูเวอร์ชันนี้กันนิดหนึ่งนะครับ พอมันเป็น PlayStation Portable ปั๊บ Gradius Safari ก็ได้รับการอัปเกรดกราฟิกขึ้น พอสมควรนะครับ แต่ว่าเท่าที่เฮียตีดูก็ก็ถือว่าสวยกว่าต้นฉบับเยอะอยู่ แต่ว่ายังยังไม่ได้ไปไกลเกินกว่า กราฟิกเกมพวก Gradius Gaiden อะไรต่างๆ ที่ลงในเพย์หนึ่งเหมือนกันนะครับ อันนี้มันเหมือนกับเป็นเอาของเก่ามา remaster เหมือนกันเถอะเพราะฉะนั้นกราฟิกอะไรต่างๆ นี่ก็ถือว่าทำได้ดีขึ้นระดับหนึ่งแต่ก็ไม่สุดนะครับ ถือว่า ออกมาประมาณที่เรียกว่าอ่าพอทนน่ะนะ อันนี้ก็คือฉากพืชใน แพลตฟอร์ม PlayStation Portable นะครับ ก็ทำออกมาได้ ใกล้เคียงกับตัว ระบบเดิมนะครับของเขา แต่ว่าถ้าพูดตรงๆนะครับ หลายๆคนที่เคยเล่นเกมนี้ใน PlayStation Portable นะเฮียตีว่าก็อาจจะ รู้สึกว่าเกมนี้มันจะ ยากแล้วก็น่าเบื่อหน่อย ตรงที่ว่าเวลาที่เราตายไปเนี่ยมันกว่าจะไปเก็บอาวุธใหม่มาได้เนี่ยโอ้ใส่สูทเท่าไหร่ก็ไม่ไปไม่มานะครับ เพราะว่าฉากบางทีมันก็โกงนะครับ มีการเลื่อนฉากมาทับยานเราดิแล้วก็นี่คือเกมที่ อ่าสุดๆจริงๆนะครับของ Gradius ในสมัยนั้น Gradius สองนะครับ เดี๋ยวในคลิปแรกนี้เราจะบรรยายกันถึง Gradius สองนะครับ Gradius สองนี่เป็น เป็นภาคต่อเนื่องมาจากเกม Salamander นะครับ ซึ่งได้รับความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ในปี พันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ต่อมาในปี พันเก้าร้อยแปดสิบแปด นะครับ ทีมสร้าง อของโคนามินะครับ ก็มีการรวมทีมโปรแกรมเมอร์ระดับหัวกะทิทั้ง ทีมสร้าง Contra ทีมสร้าง Salamander ทีมสร้าง TwinBee นะครับ มาสร้างเป็นโคนามิ Gradius สองนะครับ ซึ่งเป็นเกม arcade ที่เรียกว่าทำให้โคนามินี่รวย มหาศาลเลย แล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างสูงสุดเลยทีเดียวในซีรีส์นี้นะครับ ภาคนี้นะครับ ถือว่าสำเร็จสูงสุดเลย เพราะมี การทำออกมาเกือบจะทุกเครื่องเกมนะครับ ไล่ตั้งแต่เกมตู้ arcade อย่างในภาพนี้นะครับ แล้วก็ ถูก port ไปลงระบบ Family Famicom พี ซี Engine มากันครบครับคอมพิวเตอร์ แล้วก็รวมถึง โอ้โห เครื่องรุ่นเกม เครื่องเกมรุ่นหลังๆเนี่ย ไม่มีเครื่องไหนที่จะไม่มีเกมนี้เล่นนะพูดง่ายๆเล่นได้หมด <laughs> นะครับ สำหรับ <coughs> Gradius สองนี่เป็นเกมที่เรียกว่าเฮียตีก็ชอบมากที่สุดเกมหนึ่งเลยนะ ตั้งแต่เล่นเกม มาเนี่ยเป็นเกมที่เรียกว่ากราฟิกสวยเสียงดีดนตรีเพราะแล้วก็ฉากต่างๆเนี่ยเวลาเราเปิดเพลงต่างๆอันนี้ครับเกม Gradius สองที่เฮียตี ประทับใจที่สุดก็ภาค Famicom นะครับ ซึ่งก็มีเสียงดนตรีเสียงอะไรที่ดีไซน์มาใหม่ ถึงแม้ว่ากราฟิกของ Famicom นั้นจะเป็นแค่ แปด บิต แต่ว่าเสียงและก็ระบบ ของ Famicom นะครับได้รับการเพิ่ม ฉากใหม่ๆ แล้วก็ศัตรูใหม่ๆ เข้าไปนอกเหนือจาก arcade เข้าไปอีกมันก็จะมีตัวหัวกะโหลกนะ ถ้าเป็นฉากที่สองเนี่ย ตัวแรกนี้เป็นฮิโนโทรินะครับ เป็นนกเหมือนกันนะครับ ส่วนของ arcade จะเป็นนกฟีนิกซ์นะครับ ส่วนตัวที่สองที่แตกต่างกันเนี่ยมันจะเป็นหัวกะโหลก แล้วก็ตาใหญ่ๆอ่ะ Big Eye นะครับ Big Eye ในฉากสองแล้วก็มีหัวกะโหลก อันนี้ arcade จะมีหัวหน้าตัวเดียว แต่ว่าตัว Gradius สองของ Famicom เนี่ยจะมีหัวหน้าสองตัวนะครับ อันนี้เป็นหัวหน้าตัวที่สองก็คือเจ้ากะโหลก ซึ่งตามมาจากภาค Salamander นะครับเขาเรียก Skeletron นะครับ Skeletron Boss พ่นไฟได้อ้าปากทิ้งปล่อยแสงแป๊ดที <laughs> แล้วก็ฉากสุดยอดนะครับ ให้เปิดเพลงฟังนิดหนึ่งโอ้เพลงนี้
チップが搭載されており、グラフィックやビージーエムが当時はもちろん後期
เป็นเกมที่เรียกว่าถ้าเกิดเราเปิดเสียงเสียงฉากนี้แล้วมันสุดๆเลยเกมยิงคริสตัลเนี่ยโอ้โหแบบมันสุดยอดเลยนะครับ แล้วก็มาฉาก โบไอนะครับโบไอฉากสี่ แล้วก็จะมีฉากรวมบอสก็จะมีการเอาบอสเกมเก่าๆ Gradius หนึ่ง Salamander แล้วก็เกมอื่นๆนะครับในตระกูลเนี่ยมา มาเป็นบอสรองให้เราสู้ก่อนที่จะไปเจอกับหัวหน้าใหญ่นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นอีกแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับเป็น แพลตฟอร์ม เอ็ม เอส เอ็กซ์ ซึ่งบ้านเราไม่น่าจะเข้านะครับเกมนี้น่าจะไม่ไม่เข้าบ้านเราก็มีความพยายามจาก โคนามินะครับพัฒนาไปลง ในระบบ เอ็ม เอส เอ็กซ์ พี ซี นะครับซึ่งกราฟิกก็อย่างที่เห็นนะครับมันจะด้อยกว่า Famicom ลงไปหน่อยแล้วก็ ถึงแม้ว่าอารมณ์ต่างๆนี่จะใกล้เคียงแต่ว่าดูกราฟิกแล้วมันเหมือนกับเมื่อกี้ใน Famicom เนี่ยมันก็ยังเหมือนประมาณเด็กประถมนะอันนี้มันเด็กอนุบาลเลยประมาณนั้นกราฟิกเนาะส่วนภาคอาร์เคดก็ถือว่าภาคผู้ใหญ่มัธยมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเวลาที่เล่นอารมณ์มันก็จะแตกต่างกันนะครับแต่ว่าในในเกมซีรีส์ภาคสองเนี่ยเป็นเกมที่เรียกว่ามีการ โอ้โหได้รับความนิยมอย่างอย่างมากทีเดียวนะครับแล้วก็ทางโคนามิก็ มี ถือว่าได้รับรางวัลโอ้โหถ้วยไม่รู้กี่ใบไม่รู้จากเกมนี้นะครับจาก Gradius สองเนี่ยถือว่าได้รับทั้งถ้วยทั้งคำชม จาก ทั้งเกมเมอร์แล้วก็ผู้ผลิตตู้อาร์เคดแล้วก็บอร์ดอาร์เคดอย่างมากเลยทีเดียวนะครับแล้วก็อันนี้เป็นฉากพิเศษที่ลงใน เวอร์ชั่น เอ็ม เอส เอ็กซ์ เท่านั้นนะครับเวอร์ชัน เอ็ม เอส เอ็กซ์ ที่มีในรูปดอกไม้ซึ่งดอกไม้ตัวนี้จะไปโผล่อีกทีคือ Gradius สี่เลยนะอ่าประมาณนี้นะ Gradius สี่ Gradius สามเนาะอ่าเนี่ยครับดอกไม้อันนี้ก็จะลองมาจากหัวหน้า อ่า Big Eye นะครับในในภาคเข้าใจว่าน่าจะเป็นภาคภาคแรกแหละฉากหกนะอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็นี่ก็คือ ยี่สิบ นาทีแรกกับ Gradius นะครับเรามาพบกับภาคสองใน พี ซี Engine กันบ้างอันนี้จะเป็นลง Super ซี ดี ROM นะครับสมัยก่อนก็ถือว่าเป็นอะไรที่เรียกว่าสมบูรณ์ที่สุดแล้วล่ะแต่ก็ยังไม่สุดนะครับ สุดแล้วแต่ยังไม่สุดหมายความว่าไงคือมันเป็นเกมที่อ่า ออกมาได้เหมือนอาร์เคดที่สุดแต่การด้วยความที่ว่ามันเป็น ซี พี ยู แปดบิตนะครับทำให้เกมมันมีความช้าอย่างที่เราเห็นนี่นะครับโอ้โหกว่ามังกรจะเลื้อยมาได้เนี่ยช้ามากนะครับก็เลยทำให้เกมภาคนี้เนี่ย มัน เกือบจะสุดแต่ไม่สุดนะครับคือหมายความว่าตัว กราฟิกนะครับถอดมาจากอาร์เคดเลยแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งคะแนนแล้วก็อ่าอันนี้เล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับสำหรับเสียงอะไรต่างๆก็ได้รับการแต่งใหม่เดี๋ยวผมเปิดให้ฟังเสียงเพลงภาคนี้จะเพราะกว่าอาร์เคดอีกนะ
オリジナルステージが追加されて全きゅう面構成となっています。しかも裏技を使えばアーケード版と同じ全はち面に変更が可能なんですよ。
อันนี้นะครับเป็นประมาณนี้นะครับ คือเสียงนี่ใสปิ้งเพราะว่ามันเป็นเสียง ซี ดี แล้วก็เกมนี้ทำลง Super ซี ดี ROM ของ พี ซี Engine ของค่าย เอ ดี ซี ก็ทำให้ได้รับคำชมมากมายทีเดียวว่าเป็นเกมที่มีเสียงประกอบดีที่สุดจนได้รับรางวัลชนะเลิศในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับ เกมเกมตู้อาร์เคดนั้นออกปี หนึ่งเก้าแปดแปด นะครับ แต่ว่าของ พี ซี Engine นี่จะเป็น สอง ปีให้หลังนะครับ แล้วก็มีการแปลงระบบเสียงเป็น ซี ดี ROM นะครับ อ่าฟังเสียงครับ ฟังเสียงครับฟังเสียง
さらにこのピーシーエンジン版はコナミコマンドが使用可能なので、ミスした後もパワーアップした状態で楽しめます。おかげで先のステージまで進みやすくなってるんですよ。
เสียงเพลงที่ได้จาก ซี ดี ROM เนี่ยเรียกว่าดีกว่า Arcade นะครับ ดีกว่าบอร์ด Arcade นี่ถือว่าหรูไปอีกขั้นหนึ่งว่าเถอะ
そういったおまけの要素もあって、
แล้วก็มีฉากเฉพาะนะครับแล้วก็มีฉากเฉพาะของ พี ซี Engine ซึ่งไม่มีใน Arcade นะครับ เพิ่มเติมเข้ามาในภายหลัง ฉลองครบรอบ ตอนนั้นรู้สึกว่าน่าจะประมาณกี่ปีนะ ห้า ห้าปี Gradius สองมั้งคิดว่านะครับ เพราะ Gradius สองนี่ทำปี หนึ่งเก้าแปดแปด เนาะ อันนี้จะมาฉลองมาปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ห้าปีแหละ ลองฟังเสียงดูครับ นะครับ เกมก็ถือว่า ในความคิดของเฮียตีนะครับ เกมนี้ถือว่าในในในยุคนั้นน่ะถือว่าสมบูรณ์มากๆเลย ถ้าไม่มี PlayStation นะ ก็ถือว่าภาคนี้ อันนี้ถือว่าสมบูรณ์ที่สุด แต่ภาคที่สมบูรณ์ที่สุดจริงๆสำหรับเกม Gradius สอง อ่า เออ น่าจะเป็น Gradius สาม นะครับ เอาละครับ สำหรับตอนนี้เราก็พักกันไว้ตรงนี้ก่อน ก่อนจะไป Gradius สาม นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ